คุณผู้ชมคะเคยสังเกตหรือว่าสงสัยกันบ้างไหมคะเรื่องเกี่ยวกับการทานรังนกเพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายทั้งในคนป่วยแล้วก็คนปกติว่าเป็นการช่วยเพิ่มพูนประโยชน์ให้กับร่างกายได้จริงๆหรือว่าเป็นเพียงแค่ค่านิยม ก็ด้วยเพราะมีข้อขัดแย้งกันมากพอสมควรเลยนะคะเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางโภชนาการของการทานรังนกนั่นเองค่ะ ในรังนก1ขวดมีปริมาณโปรตีนอยู่ไม่ถึงครึ่งของครึ่งกรัมในขณะที่ไข่ไก่ธรรมดา1ฟองนั้นมีโปรตีนมากถึง 6.5 กรัมและในนมวัว1กล่องก็มีโปรตีนถึง 8.5 กรัมหรืออาจเปรียบเทียบได้ว่าการบริโภครังนก1ขวดเล็กเทียบได้กับการดื่มนมวัวประมาณไม่ถึงครึ่งของครึ่งช้อนเท่านั้นเอง หรือถ้าเราต้องการให้ได้คุณค่าทางอาหารเท่ากับนม1กล่องอาจต้องทานรังนกมากถึง34ขวดซึ่งคำนวณดูแล้วก็เป็นจำนวนเงินไม่น้อยเลยนะคะ จากการที่ปอค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณค่าทางโภชนาการของการทานรังนกแล้วเนี่ยปอก็ชักไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะว่าการที่เราเสียเงินแพงๆซื้อรังนกมาทานเนี่ยมันให้ประโยชน์คุ้มค่ากับราคาจริงๆหรือเปล่ารู้อย่างนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงต้องคำนวณทั้งคุณประโยชน์ที่ร่างกายจะได้รับแล้วก็รวมไปถึง สุขภาพของกระเป๋าสตางค์กันด้วยนะคะว่าเราจะยอมเสียเงินจ่ายแพงๆเพื่อบำรุงร่างกายหรือว่าจะยอมเลือกอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆเพื่อดูแลตัวเองในทุกๆวันวันนี้รายการ Good Day ของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะปอคงต้องลาไปก่อนนะคะไว้กลับมาพบกันใหม่วันพุธหน้าเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ